สวัสดีครับผมพบกับป๋ายุทธ Channel ครับ วันนี้ เมนู อีกแล้วครับขนมจีนนะแต่ว่าเป็น จีนข้อไก่ครับ ขนมจีนข้อไก่แล้วก็ ใส่กับ กึ๋นนะครับใส่กึ๋นด้วยนะครับ นะครับ เทเลยครับ กินขนมจีนนะต้องกินน้ำยาเยอะครับเพราะว่าเส้นขนมจีนมันจะ โอ้มันจะดูด ซึมซับเอาน้ำยาไปนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับโอ้ สุดยอดครับ แล้วผมก็ต้อง เพิ่มนิดหน่อยครับ เดี๋ยวรอพัดลมไปก่อน สักหน่อยครับ พอเป็นสีสันครับ นี่ ครับ ว้าวสุดยอดมากครับ มีข้อแล้วก็มีกลิ่นนะครับ โอ้โห ส่วนผักผมมีนะครับ สะระแหน่นะครับ แล้วก็ เป็น ยอด มะกอกนะครับยอดมะกอก ที่ลง ถ่ายไว้นะครับที่ถ่ายไว้ เด็ดใบนี้ใส่ก่อนครับสะระแหน่ครับ มันเข้ากันดีนะ ส่วนอื่นไม่ต้องปรุงเพิ่มครับ จะมีแค่ลูกโดดเนี่ยนะ ใส่ไปหน่อยครับลูกโดดกับ มะเขือพวง ครับ มาครับ ได้เวลาอร่อยแล้วครับ คือเรากินไปสักพักถ้าเราใส่น้ำยาน้อยเนี่ย เส้นขนมจีนมันจะดูดน้ำยาหมดนะครับ เราก็จะ กินแบบ ไม่มีน้ำนะครับ ลุยครับผม โอ้ คำแรก กึ๋น ยำมะกอก ควบกึ๋น เป็นน้ำยาป่าปลากระป๋อง ลองปลากระป๋องดู ยอดมะกอกต้องรอให้โตนิดนึงครับ ให้ใบใหญ่นิดนึง มันจะ ไม่ฝาด เดี๋ยวเคี้ยวไข่ด้วย กึ๋น ลองทำน้ำยาปลาป๋องดู บอกว่าเด็ดขาดมาก กึ๋น ถ้าเราทำน้ำยาปลากระป๋องเนี่ย ปลากระป๋องมันจะมีรสชาติในตัวครับ กระชายครับ อร่อย สุดยอดมาก ข้อไก่จะพอดีคำครับ ลูกโดด ครับ โอ้ อิ่มครับ ที่เหลือก็ให้น้องๆ นะครับ น้องๆ รออยู่นะครับ สามตัว ผมทำทุกครั้งก็ทำเผื่อน้องๆ ด้วยนะครับ ผมกินหมดแล้วก็จะรอกันเก้อนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ พบกันคลิปต่อไปครับ ป๋ายุทธครับ สวัสดีครับ